โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ มาลองดูว่าวันนี้สุ่มครั้งแรกจะมีดวงหรือเปล่านะครับผม ไป ปึ๊บตึ๊ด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 ครั้งแรกเว้ยครั้งแรกเว้ยครั้งโอเคครับน้องๆมาอยู่กับสกินคิวเลนนะของรางวัลใหญ่ของร้านค้าพเนจรนะครับโจมตีปกติ ปุ๊บนี่เป็นสีทองทองปุ๊บ สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา channel ครับผมนึกถึงกิจกรรมใหม่ rov ให้นึกถึงช่องพี่ต่อด้วยนะครับผมเดี๋ยวนี้พี่จะรีวิวกิจกรรม วันนี้ให้นะครับผมก่อนนอนเนาะ <laughs> ก็ง่วงแหละแต่ขอรีวิวให้น้องๆดูก่อนเนาะจะได้แบบได้รู้ก่อนใครนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามพี่ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะเวลาพี่อัปเกรดกิจกรรมใหม่ rov อันไหน ก่อนน้องๆจะเล่นก็แวะมาดูพี่ก่อนเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ไปเลย ลดราคาสกินแข่งฉลอง RPL Winter 2022 นะครับผม ก็มีสกินนาคอสมาเนาะ น้องๆจากราคาเต็มเขาก็น่าจะหลายคูปองอยู่อะก็เหลือ299แวน299นาคอส หมาป่า299แล้วก็ที่แพงหน่อยก็เป็นไบค์399ฉี399นะครับเริ่มต้น14กันยายนถึง20กันยายน2565ครับผมอยากดูไหมมีสกินอะไรบ้างเดี๋ยวพี่พาไปดูก่อนกันแล้วกันมีอยู่4 5สกินมี5สกินพี่มีอยู่กี่สกินวะพี่น่าจะมีอยู่ประมาณ3สกินแล้วมั้งอ่ะไปดูกันมีสกินอะไรบ้างครับ อันนี้น้องๆสกินหมาป่านาครอส ราคาเต็มเขาน่าจะอยู่ประมาณ500กว่า500คูปองแล้ว510เหลือ299นะครับอันนี้เป็น AIC ปี2018อ่ะมาดูอีกสกินหนึ่ง FMVP นะอันนี้พี่มีแล้ว อ่ะอันนี้ก็ถือว่าสวยนะโอเคครับของนาคอสมี2อันนี้เนาะไปดูสกินอื่น อันนี้ก็เป็นสกินแวนนะครับผม เขาลดราคาเนาะอันนี้ก็299เหมือนกัน อันนี้พี่มีแล้วนะครับอันนี้เป็น2019นะครับ AIC 2019ครับผมใครยังไม่มีก็จัดไปนะเอฟเฟกต์สวยอยู่นะอันนี้ครับไปเดี๋ยวไปดูสกินต่อไป สกินของไบค์ อันนี้ AIC 2021ครับผมแชมเปี้ยนด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าสวยงามอยู่อันนี้399นะครับ อันนี้พี่ก็ซื้อราคานี้แหละ399แต่พี่ซื้อไปแล้วนะครับ เอฟเฟกต์ก็ เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งโอเคไปดูสกินสุดท้ายกัน นี่ สกินฉี FMVP อันนี้399นะน้องๆราคาเต็มน่าจะประมาณ510มั้งทำไมอันนี้มันขายแพงจัง โอเคครับ ประมาณนี้นะ สกินทั้งหมด5สกินเนาะใครยังไม่ได้ซื้อก็ จัดไปนะใครมีงบมีเวลาขาย6วันเนาะโอเคไหมครับผมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมกันเนาะฟึบ ร้านค้าพเนจรแอสซาซินเริ่มต้นเพียง1คูปองแต่ไม่รู้จะจบที่เท่าไหร่นะครับรับสกินถาวรได้ถึง3สกินถ้าเราเหมาหมดกระดานเนาะพี่ก็ลองคำนวณมาให้แล้วว่าเหมาหมดกระดานก็จะอยู่ประมาณ 1,056 คูปองนะน้องๆ สกินลิงก็ถือว่า rare นะเมื่อก่อนมาเป็นพันเนาะของคิวเลนก็เป็นพันเหมือนกันนะตอนนั้นมาพันกว่านะเริ่มแรกๆเนาะแล้วก็มีสกินไบค์มาด้วยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน อันนี้3วัน14 15 16 17เห็นไหม14ถึง17นะครับเข้าไปดู ปึ๊บ หน้าตาเป็นอย่างนี้ มีสกินอะไรบ้างนี่สกินใหญ่น่าจะเป็นนี้คิวเลนนะ RPL อันนี้พี่มีแล้วเปลี่ยนเสื้อได้ด้วยเห็นไหมเสื้อเป็นสีแดงนะครับ สกินระดับ RPL แล้วก็ของ วูคอง limited สีทองครับผม Biker Gang อันนี้พี่ก็มีแล้วเหมือนกัน <laughs> แต่วันนี้พี่จะมาเล่น ID นี้เพราะว่าพี่ยังไม่มีสกินของไบเลย
Exists without dark.
ล็อกกี้ซัน อ่านมาล็อกกี้ซันหรือเปล่าวะหรือว่าร็อกซันน่าจะเป็นล็อกกี้ซันอันนี้เป็น limited สีเขียวนะถึงจะไม่มีเอฟเฟกต์แต่ว่ามันก็ rare อยู่เนาะมันเคยมาแจกมั้งแต่พี่แบบไม่ได้มันไป อ่ะ แล้วเราก็จะมีโอกาสได้โทรโข่ง เอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยอีโมจิจะแจ้ง3วันก็พวกเป็น3วันเนาะ แล้วก็คัมภีร์ขั้นสูงลูกแก้วแล้วก็ชิ้นส่วน rune เนาะ เดี๋ยว ไปดู rate มาหน่อยอ่ะ rate วันที่14เห็นไหมถึง17 rate มานะครับสุ่มครั้งแรก1คูปองใครที่สุ่ม1คูปองเราได้สกินเลยมาคอมเมนต์หน่อยนะ เดี๋ยวไม่ใช่วันนี้แม่งเสือกออกบูคองกับ <laughs> ออกคิวเลนนะ วันนั้นพี่แบบซ้ำอ่ะวันนั้นเล่นร้านค้าพเนจรก็ได้ซ้ำแต่วันนี้พี่อยากได้ใบแต่ไม่รู้จะออกเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะเล่นแค่ประมาณ5ครั้งเนาะ ครั้งแรก1ครั้งที่2 5ครั้งที่3 9แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ29 59 2ครั้ง99 3ครั้ง199แล้วก็249แล้วก็349ทั้งหมดกระดานก็เหมือนที่พี่บอกนะ1,256นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับมาลองดูว่าวันนี้สุ่มครั้งแรกจะมีดวงหรือเปล่านะครับผม ไป ปึ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดครั้งแรกเว้ยครั้งแรกเว้ยครั้งแรกเว้ยไม่ปิดตาโอ้โหได้ลูกแก้วนะครับ <laughs> ครั้งแรกลูกแก้วไปลูกแก้ว30ปองเลยนะก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครั้งที่2 5คูปองครับผมขออนุญาต หลับตาไหมไม่ต้องหลับ <laughs> ไม่ต้องหลับแล้วไปเร็วๆเลยได้ชิ้นส่วนรูนมา 1,000 ชิ้นนะเอาไว้อัพเกรดรูนได้นะเขาก็มีแจกกันบ่อยอยู่แหละชิ้นส่วนรูนเนาะครั้งที่3ครับผม9คูปอง อุ้ยครั้งที่3ครับผมมีดวงไหมวันนี้ โอ้โหคัมภีร์ขั้นสูง ก็โอเคอยู่นะ คัมภีร์ขั้นสูง5อันก็น่าจะประมาณ5อันประมาณ30คูปองมั้ง เพราะว่า10อันมัน60คูปองใช่ไหมอ่ะก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครั้งที่4แล้วน้องๆโอเคครับครั้งที่4 29แล้วนะ อุ้ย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 โอ้โหอีโมจิ3วัน <laughs> มันล็อกแน่นอนวันนี้ไม่มีดวงแน่เลยมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วนะ59นะครับผมเดี๋ยวครั้งสุดท้ายขออนุญาตหลับตานะครับเอามือปิดไว้แล้วหลับตาเฮ้ยได้ลูกแก้วหรือว่าโทรโข่งแน่นอนเลยอะไปครับครั้งสุดท้ายขออนุญาตหลับตาเอามือปิดไว้ฟังเสียงไปด้วยกัน เอ้าลงแล้วเหรอ ไม่ต้องขำไม่ต้องขำกล่องรูนใช่ไหม โอ้ยแง้มมาดูหน่อย อุ้ยแง้มครั้งสุดท้าย ลูกแก้ว โอเคนะพี่จะสุ่มประมาณนี้พอถ้าจะสุ่มต่อไปจะเสีย59แล้วพี่ว่ามันก็มีโอกาสจะได้ไอ้พวกโทรโข่งแหละแต่จริงๆถ้าเรามีดวงนะเราสุ่มประมาณนี้นะ5ครั้งก็ประมาณ103คูปองนี่ก็ถือว่าโอเคนะเพราะพี่มี skin คิวเลนแล้วก็ วูคองละพี่ว่าไม่แน่นะ skin ของไบค์เนี่ย น่าจะออก โหแพงเหมือนกันนะน่าจะออกเกือบครั้งสุดท้ายเลยอะถ้า skin ไบค์ก็จะอยู่ประมาณ658คูปองเนาะ skin วูคองก็จะออกครั้งต่อไปที่907คูปองแล้วก็ skin ของคิวเลนก็จะออกที่ 1,256 เนาะถ้าพี่เดาไม่ผิดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวท้ายคลิปพี่มี ที่เรียกว่า พี่มีรีวิว skin ให้ดูนะอยากดู skin อะไรไหมอ่ะเอาเป็นคิวเลนกับ skin ของ AIC เมื่อกี้ดีกว่าเนาะโอเคครับถือว่าวันนี้ไม่มีดวงนะฮะเห็นพี่มีคูปองเยอะนี่ไม่ใช่พี่มีตังค์นะ พี่เติมเยอะๆอ่ะแล้วมันได้ลดราคากว่าเนาะก็เลยเก็บเอาไว้ทำกิจกรรมเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะพี่อยากได้ skin ไฮยาเตะมิราเคิลไงเพราะว่าพี่เล่นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะทำคลิปเนาะไม่รู้จะเสียเท่าไหร่เพราะว่าตอนแรกก็เติมเข้ามาจะเอา skin ไฮยาเตะแต่ว่าเราก็ใช้กิจกรรม ทำทุกวันเลยทำใช้คูปองทำกิจกรรมเนาะ ก็ต้องบอกว่าไม่มีคนสนับสนุนคลิปในการทำเนาะ อย่างว่าแหละครับ ไม่เป็นไรเราอยากจะให้ช่องเราเติบโตเราก็ต้องลงทุนนะก็เข้าใจแต่ว่าถ้าน้องๆอยากจะสนับสนุนพี่ก็ได้ด้วยการดูคลิปและไม่ข้ามโฆษณากันหลายๆคนพี่ก็จะได้มีงบในการทำช่องต่อไปนะครับผมแล้วถ้าพี่ stream ก็มาดูได้นะในช่องนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่เห็นพี่ stream ผ่าน YouTube เพราะว่ามัน stream ไม่ได้นะครับมีคนไปรายงานนะพี่ก็เลยแบบแก้ไขไม่ได้เลยแต่ก็พี่ก็ stream ผ่าน Facebook Fanpage สบายสบายสไตล์เราเหมือนกันครับชื่อเหมือนใน YouTube เลยมีเห็นมีคนมาถามเนาะพี่ขอบคุณมากที่ไปกดติดตามนะครับถ้าอยากจะมาดูพี่เล่นเกมเก็บ quest อะไรแต่ละวันอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นด้วยกันได้เนาะเข้ามาติดตามกันเยอะๆแล้วจะได้มาร่วมเล่นด้วยกันนะครับในแฟนเพจสบายสบายสไตล์เราเดี๋ยวพี่พาไปดูอีกทีก็ได้เนาะเผื่อบางคนแบบ ไม่เห็นภาพไงเดี๋ยวพี่พาไปดูกันมาโอเคนี่น้องๆก็รู้อยู่แล้วเนาะที่อยู่หน้าอันนี้เป็นของ YouTube เนาะมันชื่อเดียวกันเลยเดี๋ยวไปดูของ Facebook บ้างปะเดี๋ยวนี่นะครับน้องๆก็เป็น Facebook ในเพจเนาะมากดติดตามได้นะครับเผื่อมา stream เล่นเกมด้วยกันเนาะพี่ก็ stream ทุกวันเลยอาจจะสลับเกมกันบ้างเนาะโอเคครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูรีวิว skin ท้ายคลิปกันดีกว่าครับไป โอเคครับน้องๆมาอยู่กับ skin คิวเลนนะของรางวัลใหญ่ของร้านค้าพเนจรนะครับโจมตีปกติ ฟึบนี่เป็นสีทองทองฟึบ skill แรก โอ้ต้องเข้าไปฟัน creep ฟึบฟึบนี่สีทองทอง ฟึบฟึบ skill สองเป็นการ ฟึบแบบนี้เห็นไหม ฟึบเอาไว้แบบฟึบเข้าไปข้างหลังไงเพราะว่าคิวเลนมันต้องตีข้างหลังแล้วได้ติดคี ulti ครับผมโอ้เป็นแบบ สวยนะ แล้วกดอีกทีหนึ่งปุ๊บมา มันก็จะหายตัวมันจะรีเลือดด้วยนะ skin นี้ skill นี้นะโอ้โหนี่ประมาณนี้ skill แรกก็ต้องตีกับ creep หรือว่าตีกับคนฟึบฟึบตีข้างหลัง โอเคครับประมาณนี้ถ้า warp ไม่มีนะน้องๆก็เอามาให้ดูแก้เขินและให้น้องๆได้ดูด้วยอ่ะ skin ฝั่งนู้นเป็น skin ของไบค์นะที่เอามาลดราคาขายเนาะ ของไบค์399นะ อ่ะเป็นเนี่ยสวยไหมไบค์ดู ดูเป็นขึ้นเป็น AIC เลยนะ แชมเปี้ยนด้วยนะอันนี้ มันก็แพงกว่าแต่ว่ามันก็ถือว่าสวยเนาะแต่คนก็ไม่ค่อยได้เล่นใบเท่าไหร่เนาะคนก็จะเล่นนาคอสก็299แวนก็299เนาะ ของฉี่ก็399นะครับ โอเคครับคลิปวันนี้ประมาณนี้นะน้องๆพี่ก็มาเล่นเป็นแนวทางให้น้องๆดูนะครับผมเดี๋ยวมีกิจกรรมใหม่อัปเดตอะไรก็รอดูด้วยนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะครับ น้องๆขอบคุณมากครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะโควิดยังไม่ไปไหนแล้วก็ช่วงนี้ระวังสุขภาพด้วยนะฝนตกบ่อยมากนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปกันแบบเร็วๆนะจ้า จะได้รีบนอนด้วยวันนี้อี <laughs> ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ของคุณครูของสังคมแล้วก็เป็นเด็กดีของพี่ต่อด้วยนะครับผม ก่อนนอนก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระเนาะแต่ก็คงนอนไปหมดแล้วแหละ <laughs> ว่ามีพี่นี่แหละนอนดึกเนาะโอเคครับประมาณนี้เนาะ คลิปวันนี้บาย